งานในครั้งนี้นะคะก็จะจัดขึ้นที่โรงแรมเดอะไซน์พัทยานาเกลือในพัทยาเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลย งานนี้เป็นงานที่ได้รวมนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพ ทรงจำอันมหัศจรรย์ให้ทุกหัวใจทุกดวงค่ะ ประกอบบทเพลงยัวนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมไปพร้อมกันลำดับนี้ขอเสียงปรบมือให้
Kick your ass. So let it so on vanity, but that's so see-through. Take your body to lonely
ที่มีความสำคัญแล้วก็ ทราบว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาจัดที่พัทยานะครับ หลังจากที่อย่างมากเลยว่าพัทยาเองเนี่ยเราพยายามที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในทุกมิตินะครับ และมิติต่างๆเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการในหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นมิติด้านการท่องเที่ยวนะครับที่เป็น MICE City นะครับและในส่วนของการเป็น Wellness City เนี่ยที่เมืองพัทยาเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ ปีต่อไป อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ ซึ่งในส่วนของพัทยาเองก็ยินดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ
ด้วยนะคะลำดับต่อไปค่ะไว้เชื่อว่างานนี้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เนี่ยจัดงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ วัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้นะคะหลักๆก็คือเนี่ย เรามีการเชิญครูนะคะทั่วโลกซึ่งเป็นครูแต่ละคนเนี่ยจะเป็นครู number one ในของแต่ละประเทศดังนั้นเขาก็จะมีกลุ่มคนที่
ค่ะ
follower มาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ข้อได้เปรียบของเมืองไทยห้องนะคะแต่ละห้องเนี่ยรองรับจุคนได้ประมาณ
ค่ะ
70-80 คนนะคะ
ว้า ว
แล้วก็เราเชิญครูญี่ปุ่นซึ่งเป็นคนที่ดังมากนะคะเขาจะมาสอนการบริหารทำโยคะหน้าโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ
ว่าเรามีคลาสนั้นด้วยในงานของเราเราเรียกคลาส
นี่คือใช้เรียกว่าดีท็อกเหรอคะ
ใช่ค่ะมันเป็นการดีท็อกใช้ความร้อนในการบำบัดนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีคลาสบำบัดเกี่ยวกับ
จะไปศึกษาประมาณนี้ได้ไหมคะ
มาได้เลยค่ะ เขาจะเห็นคลาสใหม่ๆ แล้วสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับประเทศบ้านเราได้เลย
เรานะคะตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี 70 เนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะประชากรของประเทศไทยแล้วก็ของโลกนะคะ มีอัตราส่วนเกือบ 20 คนสูงวัยด้วย เพราะว่าไม่ได้extreme ขนาดที่แบบโอ้โห ผาดโผนอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เท่าที่ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหแต่
ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักหรือแหล่งท่องเที่ยวนะครับรวมถึง wellness ก็คือเรื่องสปากิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งมีความเพียบพร้อมมากนะครับผู้เข้าร่วมงาน TYAD นะครับ หลังจากที่ฟังผู้จัดงานนะครับผมมองว่าจริงๆกิจกรรมเหล่านี้ที่เปิดกว้างให้กับคนในพื้นที่เข้าร่วมด้วยผมว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนในพื้นที่
เป็นความพร้อมที่แบบว่าไม่คือจังหวัดอื่นในภาคตะวันออกนี่ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็เชื่อมั่นจังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งเป็นพี่ใหญ่
ค่ะ
Flagship นะคะมอบให้ฟรีใช้คำนี้เลยนะคะมอบให้ฟรีที่สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมืองที่จะวิ่งเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราคิดว่าเราครอบคลุมแล้วเราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนี่ฟังแล้วตื่นเต้นไปด้วยนะ
ก็ในส่วนของแฟชั่นก็เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการออกกำลังกายด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของ athleisure
ค่ะ
นะคะเพราะพัทยาเนี่ยชอบมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคะตอนนี้แก่แล้วก็ยังมาพัทยานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทรูนะคะก็ใช้ของทรูอยู่แล้ว ว่าแล้วซิมฟรีนี่ขอเลยเมื่อกี้ไลฟ์ไปแบตหมดนะคะไลฟ์ไปก็แบบว่าแบตหมดเพราะนั้นเดี๋ยวเอามาเลยนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะเธอไปจัดแต่ละที่ดิฉันก็ตามเธอไปตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
เสียค่าเครื่องบินค่ะนะคะ แต่วันนี้มาพัทยาโอ้ชิลค่ะเพื่อนก็เยอะนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเรียนต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ดิฉันก็เรียนต่อไปเรื่อยๆ และที่ชอบมางานเนี้ยเพราะว่าเขาไม่ใช่มีแค่โยคะ
ค่ะ